อาหารแลงวันนี้พี่น้องจ๋าทอดปลา แล้วก็ตำเห็ดอันเห็ดตาบนะเห็ดปวกตาบ ตำเจียวหวานของคุณย่าเฒ่า อบไก่ตั้งแต่มื้อเช้ากินได้เบิดมื้อ ตำจิหลอกกินกับผักเต้า กินง่ายๆ
ไผ หั่นบ่ขอโอ้
สบายดีจ้าพี่น้องจ้าสบายดีตอนค่ำกินข้าวแลงเด้อ
สบายดี
บายดี
กินง่ายๆเลยพี่น้อง
นี่ไง แซ่บแห้งเลยเห็ดปวกตาบ
ดอกเดียวได้ทำบัก
ว่า
ดอกเดียว
ง่ายๆนึง
ดอกใหญ่
เกิดดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวแซ่บเลย เห็ดปวกตาบ
ใบเตยนะขั้นเป็นทอดนะนางมากอยู่พี่น้อง
เออ
ทอดปลานะ มื่นผัดกะเพราเนาะ
ดูเขาเจ้า
แนวนั้นแหละ แนวเป็นหมัก ประมาณ
ซ้ำนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะ
ไป
คันว่าเห็ดปวกตาบมันก็ได้กินปีละเทื่
แม่
อย่าถามเพิ่นกินข้าวเจ้าบ่ให้กินข้าวเหนียว
แม่กินสลับกันไปกันมา
กินข้าวเจ้าแล้วมันดีสุด
บ่
น้ำตาลมันน้อย
เผื่อน้ำแม่มันบ่มีน้ำตาลแล้วก็ อันเผื่อน้ำตาลมันลดเด้ลดแห้งก็บ่ได้เด้น้ำตาลลดแห้งเราก็เมื่อย
แห้งแล้วก็เมื่อยนะ
หลายคนว่าย่าคือเขาลำหลาย
แล้วกินอะไร
เรากินได้อยู่แต่ว่าเรากินน้อยๆนะ
อืม
กินอย่างละนิดละหน่อยก็บ่ถึงสิขั้นว่าขาดสารอาหารเนาะพี่น้อง
เบาหวานมันต้องแบบควบคุมอะนะให้อยู่โต
มันหอยเห็ดปวกออกแล้ว
ต้องกินหวานแหน่บ่กินแหน่หั้นนะ
แม่น แต่ว่ากินได้น้อยเขาสำคัญ
อืม
มันตกเศร้ามันแดดจะมือออกแล้วเห็ดปวก
เบิ่งทอดปลานี่
ลงต้นสิจ้ะ
ข้าวปลา
มันไข่เลยได้
ปลาเค็งแซ่บเลย
เดี๋ยวเมืองเขาจะไปตัดใหม่
มื้อเช้าไปตัด เฮาก็ไป
ตัดอยู่เฮือนหิน
ตัดดึงหม่องก็เฮาเห็นน่ะ
ไม้ไผ่บ่พ่อ
ไม่ไผ่หม่องเขาเคยไป
แล้วไผ่มาซานกระตาดเด้
ตัดแล้วก็พอดีแกงหน่อไม้เลยใช่บ่เนาะกินอยู่เที่ยงน้ำจังแซ่บ
เออ
เนาะ แซ่บได้
แซ่บแล้วแกงมัน
สมมาลงไปจีจิหลอกกินมั้งคือว่าแซ่บแซ่บ
อ๋อเขากินบักลายพอ จีหล่อสองหีบ
จีที่ข้างเที่ยง
เพื่อนหนูกินข้าว
เอาเห็ดเบิด
ตายบ่
กินข้าวหน้า
ปลาชามโตปีกนะ
ปลาอีกสองโตข้างหน้ำอ๋อโถจ้ำแจ่วกิน จ้ำแจ่วแล้วได้ก็แซ่บกินข้าวอยู่นะ
เขาจะหมื่นเท่าประกอบตีนรถไถ
พี่น้อง
หรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์หมอ
เห็นบ่
กินได้บ่
นี่ นางสิกินงามปูบักใหญ่แต่งามใหญ่ปิ้ง
นี่นะคะ
นี่ ยังงามหนึ่งนะคะ
ไปเขาไปทางผิด
ซาเล้งขี่บ่ได้บ่
อ้อยติดมันได้อยู่แค่กันอ่อน
เนี่ยถ้าคอยติดจะว่าได้
ขี่ซาเล้งมีคัก
คนเครื่องของลง กินข้าวนะ
ซาเล้งก็มีอยู่นาขี่แต่ซาเล้งได้คนกะ
ซะอันสลิงของข่อยนะเอาไว้คนเป็นหยา
อืม
มันได้คนเนี่ยมันคนยังรับเลย
แต่ก่อนมิตรอ้อยคนหยา อ้อยบ่อยู่เลย
ออกแม่สมุน
พอได้อยู่แล้วตะกี้ ตัดหญ้าให้งัว
มั้ง
อ๋อครับหรือไม่ตาจะโง่เขาจะหัว
อีปัญญามันขับบ่ได้ได้สลิงมันเข้าหัวมันหลาบบ่ขับ
เอาเคยลงทางเจอหนึ่งเลยกับน้องเมย สิไปเอาอันโทษดอกไม้ให้บ่มีนี่แหละ
เรื่องของบอก
ลงป่าเลยทางโค้ง
อีปัญญาก็ว่าเบิ่งพ่อลองขับมึงดูเจ้าก็พยายามครึ่งทางเดียวอีกทางหนึ่งเข้าหัวแล้วบ่แห้งบ่ขับเลยแล้ว
เด็กน้อยเขาก็ยังขับได้เห็นเขาขับดูอีเด้เด็ก
เราไปราคาหัว
มันไปข้างเดียวเด้รถเขามันหนักข้างเดียวรถมันสามล้อ
น้อย
แซ่บ มันหวาน
ของเราไปครึ่ง คันบ่ครึ่งเนี่ยได้ทั้งบ่ต้องครึ่ง
นี่ เฮ็ดพวกตาบ
อืม
แจ่วเฮ็ดแจ่ว
มันเกิดจะได้กินเห็ดปวกตาบ
ดอกใหญ่ ผักเต่างามๆลองกินดูจ้ะ เจ้ากี่เคยกินเยอะ มันจะออกกินอย่างคิ้วๆหน่อยหนึ่ง
มันต้องกินกับอันนี้
ตำจีหล่อเข้ากัน
อืม
มากกว่าในกองห้ามพัก
อืมใช่
กินฮักนะฮะ
พักเต่าลูกคน
กับดำจีหล่อป่นจีหล่อ
นี่กินได้ไม่ใครสิอยากกินบริมืดเลย
มาเยอะ
เก็บอยู่ข้างทางมือแบบสองงามๆ
คุยกันไม้ก็เสร็จแล้วผัก
เนี่ยมันเก็บมาเห็นงาม
กินกับป่น กับลาบ
กับลาบนะครับลาบเนื้อนะ
คุยกัน
กับชิ้นเนาะ
อืม
อืมง่ายเลยอยากลองมันอยาก
เออนางแต้วเลาะอ้อมผ้าขาวอยู่
อืม
เธออยากแห้งนะคะ
นั่งนั่งนั่ง
อื่นสงสัยสิเป็นตอนค่ำสิเมื่อ
มา
คิดฮอดนางขาวหอมเลย เลี้ยงแต่งัวอยู่กับแม่
ขนาด มันสมุน หนังนอน นอนเฝ้า
แต่ก็ใครอยู่หูความพี่น้องนอนเผา
พี่กันก็ขอหอมแหละนอนเฝ้า
ได้ออกนะแมวคนมันสิหล่น
เอาออกมั้ง
ขับมาได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดนอนฟังเสียงกบเสียงเขียด พอมันติดทงนาเลยเฮือน บ่ต้องอยากไปนอนนาเลยเนาะ
นอนในหน้าได้นี่
นอนในหน้าเลยนี่นะห้องหน้ากับติดเฮือนในหลังเฮือนนี่ก็แม่นหน้าเลย
มันค่ะมันติดให้นา นาเขาเจ้าเด้ ติดกันกับเฮือน
ตะกี้เป็นหน้าได้นี่เนี่ยเอาถมดินเนี่ย
เออ
ขี่ก็เป็นหน้าเฮา
มันก็เลย อืม
เฉพาะมันจืดๆเนาะ
อืม
แต่ไปสุดน้องหมดแล้วนะ
จะไปสร้างแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะ
ยัง
ก็เจ้าขึ้นแล้ว
คือแบบมือเช้าไปสั่ง
มื่นเช้าจะไปสั่งมันจะกิน
คือจะบอกก็ตอนขามก็ไปสั่งขอยา
ไม่พลาดวะ
สั่งตอนท่านกินข้าว
ตอนเช้าแหละอาหารมันย่อยเบิด
พี่น้อง เพิ่นตัดผมใหม่คำ
มันเปิ
มันจะคือกระโปะเบิด
ปิดมาดีๆดู
ดสูงแบบนึง
อืม
อันนั้นต่ำมันก็คือกระโปรง
ปิดหน้ามาดู ใครเนี่ยเนาะ
มันบ่คือกระโปรง
ยังอันผู้ตัดเกียนอันเกียนจนมุนเนาะ แล้วมันกะลาอันมะพร้าว
พวงมะพร้าวกะลา
เป็นยังก็
ตะกี้นะพี่น้องเพิ่นไปดินน้ำสลอยทรงผมเพิ่นไปตกทรงได้แต่ละมื้อทรงผมเหนียวกระดอก เดี๋ยวนี้ปุ่มก็
เดี๋ยวนี้ผมก็บ่อยากเห็นช่วงพี่น้องพอ
บ่เฮ็ด
เมียก็ได้นะจักสิเฮ็ดไปห้ยัง
พุ ย
บ่ได้
เฮ็ดให้เจ้าของดูดีเนาะพี่น้อง
เมียก็ได้นะบ่ได้อยากได้ไปอีกแล้วนะ จ้อยที่มีคนมาเนี่ยอย่างเงี้ยบ่อยากให้คนมาใกล้บ่อยากให้ผู้สาวมาใกล้
หลายคนมาสลอยคือบ่แต่งคือโซมบางเทื่อเฮ็ดกินเฮาก็บ่ได้แต่งเด้อตื่นมาแล้วมันเฮ็ดกินโลดขยามไปหันไปนี่หลายคนบ่จื้อสลอยดอก
แม่น
<laughs> ย่องเจ้าของนะ
ก็คือเลือดแต่ฮะ
มักแต่งอยู่ได
เลือดแต่หอยยิ้ม
ศึกษาและลงมาเต็มที่แล้ว
เฮ็ดหยังพอ
เงินดี
อืม
เพราะเราเป็นคู่เนาะ
เออ
บำนาญนี้ได้ไร
แม่นแต่คนเสียพี่น้องเพราะมันบ้านใหญ่
บ้านใหญ่เนาะ
ได้ไรเติบอยู่แล้วเงิน
พี่น้องขออนุญาตเด้อทั้งกินทั้งเว้า กินงามกับปู
เอาเงินเดือนคู่อีกแต่ละคน
เนื้ออันหวานๆ
เด้อมีอีก
นี่ก็งาม
ไม่ไปกิน
ไผก็บ่มักกินบ่
ไม่ไปกิน
จะไปดึงกระปูไว้ก่อน
มันก็สิแซ่บ
มันตายสิเบิดแล้ว
อืมแซ่บเลยอบไก่
โอ้ยแห้งแซ่บแล้วมันมือมันหลอกท้องแซ่บ
แซ่บบ่ ไม่เข้าเนื้อเข้าหนังกันเลย
อืม
ของอุ่นน้ำ คันแม่นแบบเฮาบ่พาวอะเนาะเฮ็ดแบบเปื่อยๆอะ
เนี่ย
เนี่ยแซ่บ
แต่เปื่อยนะ
กับใส่เครื่องตุนน่ะเนาะ ไม่อบอะ
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้เฮาอบธรรมชาติ มันแห้งเลยบ่ได้ใส่น้ำมันเลยนี่
ถ้าเอาน้ำได้ของมัน
มันบ่เมื่อ
เกลือเขาจะเอามา ล้างน้ำมืออื่นบ่ดูมาใหม่เขา
เนี่ยกระดูก ดูไก่อบ
เออมื้อสิผัดกะเพราต้อง
มื้ออื่นเช้าผัดกะเพราหมู
ทุกอย่าง
ก็สิจะได้เล่นรสชาติกินแหละ
แซ่บอยู่บ่คือกินหลายอยู่นี่
แซ่บอยู่ เล่นในช่องอะไรเลย ไป
สองถ้วย
เล่นกินได้
กินหลาย
เพิ่นกินแซ่บกินอยู่นมเจ้ากินอยู่
ตอนเช้าก็กิน
เจ้ากินอยู่นม
เรากินในสายหม้อไข่ว่าคือมื้อหนึ่งสองมื้อกินทีหนึ่งเลยมันก็เสีย
นมผง เฮาลืมอ่านเบิ่ง มันกินให้เบิดจักอย่าง
จับถูห้างบานมันจับ
ชงหาบ่วง
ต้องหาบ่วง ถ้าเรากินบ่เบิดก็เฮาก็ สองบ่วงครึ่งเฮาก็ลดน้ำลงมาให้มัน balance กัน
อืม
มันเข้มข้นที่เก่า
มันแทนสารอาหารได้เลยเนาะ
มันเถื่อต้องกินหมูเบิดเลย บวง
กินบ่ก็อยากกินอยู่นะ มันบอกโน่นเนาะตอน
โธ่
กินข้าวอันบอนะกะ
รอยยิ้มบางๆ พอสิเฮ็ดให้เจ้าใจจางได้อยู่บ่
หลายบ่ เตย เจ้าเพิ่งได้จ้ะ แปดโธ่ ขอให้มันกินอันมะขามกันคือสิผสมดอก
บุญนะ ยังมาบอกหัว ยังไง
สงสัยเขิน
เออถือใจหมกกันขับคมกันละ
ไม่ธรรมดาเด้อคุณมึง
ว่า จะว่าคอยธรรมดาป่ะ
จ้าเลย
ธรรมดาธรรมดา
เอาบ่บอกนอนหน้าบ่
เมียนอนถ่ายอยู่หน้ากับลูก
เออ ลูกหยา
ลกเนี่ยทุกคนนะ
อ่อนแล้ว
ยาวนี่
มันนำบอกบ่ตัวความดันเนี่ย
ลุกบ่ได้
แม่เขาเล่นกับลูกตะหยะครับเลี้ยงตะงัว
มา
เปลี่ยนกันน้องเมย ทำสบุนสวอน
ที่แม่ของความผลเดือไปเบิดเลย
ลายเติบ
เอาแล้วนะ
อย่า
พี่ทั้งนี้ก็ย่าง
เฮ็ดปวก
ถ้าปิ้งอะช่องใหม่อะ
เตยกินปลาอย่างนี้บ่กินหัวเตย
สลอยกินอะ ฮะ
กินปลาอย่างนี้บ่กินหัวปลา
กินหัว
แซ่บได้ฮะวะ
กินเนื้อหอ
จาก
มาจากของแซ่บ
บอกกินกันในหัวนี่
ปลาปิ้งความร้อน
บ่สลัดเลย
เออจะพ่อจะโง่
หลอกด่าทางออกด่าเตยอย่ายอมอย่ายอมเอาเถอะ
บอกพ่อก็บอกกินเลย
บ่ไม่สลัดหน่อยนะ ไม่ได้ว่าแบบโง่ได้ มันแค่บอกสลัดหน่อย
เฮ้ยไปนี่
แลมโบ
นั่งไหม
นั่งลงเดี๋ยวนี้เธอน่ะ
มาแม่บอกเลยนะ
นั่งลง
หมูเลี้ยวหนาบ่ทำ
นั่งลงหำ
เออ
น่าสงสารเลย
นั่งลง
แต่เก่าคือบทเห็นเนาะบัดนี้แบบเห็นบ่ทำมาแบบ
เผา
ปกติอัน
นั่ง
เผาเจ้า
มันบ่มาอยู่มันมาเฝ้าข่อย
เออ
หลอกติดเชิง
ปกติบ่เห็นนั่ง
บ่ได้หนีไปไสแล้วนี่
นั่งสมอบแม่
แต่เก่าสองสามมื้อ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
คือหอมแล้วคือหอมแล้ว
เฮ้ยแจ็คบ่
ไปบ่ไปหาเขาหอม
มือเสียดายมันมือน่ะมัน
มาผู้ตาบ่ได้มา
คุณไปอยู่เลาะบ้าน
บ่เห็น มือน่ะครับมันเห็นน่ะห่วยปิ๊งโดนได้น่ะ
เป๊กบ่
เออ
มันก็บ่หายแล้วก็มาอยู่
บ่อีหอมมันหน้าตาดีอันนี้ก็หน้าตาหล่อแค่นี้นะ
หล่อนี่มันยงเลย
ใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ
เออใหญ่คือกันนะบักกันนั้นมันแล้วมัน
บ่ได้ซ้ำอะไรนะเขาหอมเพิ่นนี่เนาะก็จอดจ้ะ
เตี้ยบ่
คือลูกมัน
มันบ่ได้เรื่องคันดอกนี้เพิ่นมันปิ๊งอีนั่นน่ะ
ว่าสิกินทอดปลาคักๆอิ่มพี่น้องเอ้ย
ไปบ่
จับก็เต็ม
กินมะขามแล้ว
ไปบ่ ไปบ่ลำโบ
ปู่ผัดลำข้อไม่ให้กินตื่นนอนมากินอีกมะข้อ กินจนอิ่ม
ไปกินละสมลายเพิ่น อันไปบ่อันลำโบไปหาซานให้ฟัง
มาโทษ
ชาข้าวหอม
คือจะแบกมากเลยเลยไปจ้าวะ
ไปอยู่กับ <laughs> ออยหมด
เอาไปน้ำนี่ไปเลย
ไปเลย
เอาคือขายดีแท้
ไป
ไม่อยากฮะ
ตำเห็ดปวกตาบนะ
อย่าบอกว่าไปหลอกบ้านนะคะฟัง
มันแซ่บแห้งเลยนะพี่น้อง
ขนาดเห็ดบ่ได้หลายแล้วเพราะมันบ่หลายคนกิน
มันมีเห็ดดอกเดียวมันหายากเนาะยาม
ดอกใหญ่เพราะเคินเห็ดตาบเพาะ บ่ฮู้
มันหายากเห็ดปวกตา
ทั้งพี่จะเกินเห็ดตาบเนาะ มันสิมีเห็ดสองแบบแต่เห็ดปวกตาบมันสิมีแบบน้อยกับแบบใหญ่ อันนี้แบบใหญ่สุดแล้ว คันดอกใหญ่มันบานซ้ำติบเขา
มัน
กินผักเต่ากับมันคนที่รอแซ่บ
กินแน่ผัก
หน้ามันตาขาวเลย
มันนอนอยู่ตาแป้ว น่าสงสารจังเลย
กินให้แน่จักตอน
ทำตัวน่าสงสาร
ใบเตยเพิ่นคือแม่เด้พี่น้อง
มาแม่เอาว่าแม่ คือ
คือเด้
แม่ก็บอกเขาคุยพอ
หน้าคือ
คือเขาจะเห็นอีเมลใช่
เห็นในหู
แน่ไหนแม่
โอ้ครับ
เห็นแต่ข้างอันเดียวบัดแล้วสลอยสิเอาให้เบิ่ง
พูดโอ้
หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะรูปในโทรศัพท์
จอยจอย
แบบคอยเลย
นี่เบิ่งนี่
จอย
แต่โค้งหนาเราคือเล่าค่ะ
พี่น้องจ้ามื้อนี้เช้าเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ขนาด
กินง่ายๆพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้เมื่อปลาแล้วหลายมื้อบ่ได้สิได้พ้ออีก
แม่น
ไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดี
ขอบใจหลายๆเด้อ ไปแล้วสบายดี